นายทรงศักดิ์ ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดการประชุมและปาฐกถาพิเศษการประชุมและสัมมนาทางวิชาการสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาครัฐและเอกชนจากทั่วประเทศมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก บริษัท Multiinno เวชั่น เอนจิเนียริ่ง จำกัด นำระบบสำคัญไปจัดแสดงภายในงานได้แก่แพลตฟอร์มบริหารเมืองอัจฉริยะ ในเมือง Intelligent Smart City Platform แพลตฟอร์มอัจฉริยะที่พร้อมรวบรวมข้อมูลปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นของเมืองตอบโจทย์เรื่องของเมืองหลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็น Smart Safety Smart Traffic Smart Environment และ Smart Governance ลาลี่ แพลตฟอร์มเชื่อมต่ออุปกรณ์ NVR DVR ระบบกล้อง CCTV ได้ทุกรูปแบบ บริหารจัดการด้วยระบบ IoT ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา ในเมืองเสา smart pole อัจฉริยะ พร้อมด้วยฟังก์ชันการทำงานหลากหลาย ได้แก่การกระจายเสียง สถานีอากาศ ระบบกล้อง CCTV เพื่อรักษาความปลอดภัย การขอความช่วยเหลือ ระบบแสงสว่างและจุดกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi Hotspot บริษัท Multiinno เวชั่น เฮลแคร์ จำกัด นำระบบสำคัญไปจัดแสดงภายในงานได้แก่แพลตฟอร์มบริหารสถานพยาบาล MyPCU ระบบจัดเก็บข้อมูลสุขภาพและบริการด้านสาธารณสุข แพลตฟอร์มจัดการสถานพยาบาล ออกแบบโซลูชันการใช้งานให้เหมาะสมของแต่ละสถานพยาบาล ระบบบริหารจัดการคิวดิจิทัลด้วยเครื่อง kiosk เชื่อมต่อหน้าจอเพื่อแสดงผลจองคิวสำหรับสถานพยาบาลโดยเฉพาะ ชุดตรวจสุขภาพนอกสถานที่ครบจบในเครื่องเดียว สะดวกรวดเร็วตรวจครบรู้ผลเบื้องต้นได้ทันที วัดอุณหภูมิของร่างกาย วัดระดับน้ำตาลในเลือด วัดความดัน และวัดออกซิเจนในเลือด หากสนใจในสินค้าและบริการของกลุ่มบริษัท MI Group สามารถติดต่อมาที่ อีเมลที่ปรากฏ